สวัสดีครับ เรื่องราวของผมเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ตอนที่ผมอยู่มหาวิทยาลัย ในช่วงชั้นประมาณปีสอง ตั้งแต่เมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีก่อน ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในเช้ามืดวันนั้น มันคือความสยองขวัญ ความขนหัวลุกแบบสุดๆ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเห็นมา เอาเป็นว่ากับความเป็นความตายทั้งหมด ผมจะขอเริ่มเรื่องเลยละกันนะครับเรื่องราวของผม ผมต้องขอเล่าย้อนกลับไป ถึงตอนที่ผมเรียนมหาวิทยาลัย ซึ่งในตอนนั้น ผมต้องขอเล่าเท้าความกลับไปก่อนว่า หลังจากที่ผมจบชั้นม.ปลาย ผมก็สอบติดมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง คือถึงแม้จะไม่ดังมาก แต่ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ผมอยากเรียน แล้วก็เป็นคณะที่ผมชอบ จนเมื่อเรียนไปเรื่อยๆ เวลาก็ผ่านไปครบปีครับและก็นั่นแหละครับ คืออย่างที่ผมบอก ด้วยความที่ไม่ใช่มหาวิทยาลัยชื่อดัง การเรียนก็เลยไม่เข้มมาก รวมทั้งอยู่ไกลบ้าน ทำให้ชีวิตต้องไปอยู่หอ ไม่ได้เจอพ่อกับแม่ และด้วยความที่เป็นแบบนั้น กับชีวิตของเด็กวัยรุ่น ผมก็เลยเริ่มเกเร เริ่มติดเพื่อน แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างอิสระ แล้วด้วยความที่รู้ว่าการเรียนไม่ได้ยากมากผมก็เลยเรียนเอาแค่พอผ่าน ชอบโดดเรียนไปทำอย่างอื่น บางทีก็ไปเที่ยวเล่น แต่สิ่งที่ย้อนแย้งก็คือว่า แม้ว่าผมจะเริ่มเกเรแบบนั้น แต่ผมก็พยายามประหยัด เพราะรู้ว่าที่บ้านลำบาก มีปัจจัยให้ไม่มาก คือแค่เฉพาะค่าเทอม กับค่าหอที่ผมอยู่ พ่อกับแม่ก็ลำบากมากแล้ว เวลาก็ผ่านไปครับที่ผมใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ มันก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่เพื่อนสนิทของผม ที่ชื่อว่าไอ้แจ็ค คือเพื่อนที่พักอยู่ในห้องเดียวกัน แล้วเป็นรูมเมทกับผมมาตั้งแต่ปีหนึ่ง คือหลังจากที่เลิกเรียนในบ่ายวันนั้น ไอ้แจ็คมันก็เดินเข้ามา แล้วมันก็ถามกับผมว่า เฮ้ย เย็นนี้เอ็งไม่มีเรียนแล้วใช่ไหม แล้วเอ็งจะไปไหนหรือเปล่า ถ้าว่างเดี๋ยวไปกินเหล้ากันข้านัดคนอื่นไว้หมดแล้ว เออ จะไปกินที่ไหนวะ ข้าไม่ค่อยมีตังค์ เดี๋ยวต้องจ่ายค่าโปรเจกต์อีก เอาไว้งานหน้าละกัน แต่หลังจากที่ผมคุยกับไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คมันก็บอกว่า ไม่ได้ไปกินที่ร้าน ไม่ต้องห่วงเรื่องเงิน เพราะจะไปกินที่หอเพื่อนของมัน ซึ่งเป็นหอที่อยู่ข้างนอก ต้องออกไปนอกมหาวิทยาลัย คือเพื่อนของมันคนนั้น เป็นเพื่อนที่ผมไม่รู้จัก แล้วก็อยู่กันคนละเอก เพราะในบางรายวิชา ผมไม่ได้เรียนกับมัน และเมื่อได้ฟังแบบนั้น ผมก็ตกลงครับ เพราะก็คิดว่า ไหนๆก็ไหนๆยังไงคืนนี้ผมก็ว่าง แล้วจะได้ไปรู้จักกับคนอื่นด้วย จนกระทั่งถึงเย็นวันนั้น พวกเราก็พบว่า อยู่ๆฟ้าก็มืดครึ้ม แล้วฝนก็ตกลงมา จนไอ้แจ็คถึงกับเซ็ง ก็เลยทำให้พวกเราต้องนั่งรอฝนอยู่ที่ห้องแบบนั้น จนเวลาก็ผ่านไปครับ ถึงช่วงประมาณหกโมง เกือบเกือบจะหกโมงครึ่ง ฝนที่ตกลงมาหนาเม็ด มันก็เริ่มเบาลง ไอ้แจ็คมันก็เลยบอกว่า พวกเรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวฝนจะตกหนักลงมาอีก ทำให้ในตอนนั้น ผมก็เลยรีบลงจากหอพัก แล้วผมก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ของไอ้แจ็คไป ตอนนั้นไอ้แจ็คก็ขี่ไป ซึ่งมันก็ขี่ไปเรื่อยๆ ออกไปทางหน้ามอ แล้วก็ขี่ไปบนถนนใหญ่ จนสักพักหนึ่ง ไอ้แจ็คมันก็พาเลี้ยวเข้าซอย ซึ่งเป็นซอยที่ค่อนข้างเงียบ แล้วผมก็ไม่เคยมา แต่จนสักพัก บรรยากาศมันก็เริ่มดีครับ เมื่อผมได้เห็นว่า สิ่งที่อยู่ข้างในนั้น มันมีทั้งร้านค้า มีร้านอาหารตามสั่ง มีนักศึกษาเดินอยู่หลายคน บางคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์สวนมา คือมันไม่ได้เงียบ แล้วก็ไม่ได้น่ากลัวแบบที่ผมคิด จนเมื่อไปถึงจุดหนึ่ง ผมก็ได้เห็นว่า ในช่วงประมาณกลางซอยนั้น มันมีหอพักอยู่หลายหอ บางหอก็แยกหญิงชาย บางหอก็เป็นหอรวม และเมื่อไอ้แจ็คเลี้ยวเข้าไป ทางรปภ.ก็ถาม ว่าจะไปที่ห้องไหน และหลังจากที่ไอ้แจ็คตอบรปภ.ก็ขอแลกบัตร แล้วพวกเราก็เข้าไปกัน วันนั้นเมื่อเข้าไปถึง ผมก็ได้เห็นว่า หอที่พวกเราเข้าไปนั้น เป็นหอรวมหญิงชาย และเมื่อขึ้นไปถึงบนห้อง เจ้าของห้องก็เป็นผู้หญิง แล้วผมก็ได้เห็นว่า ในวันนั้น มีทั้งคนที่ผมรู้จัก แล้วก็คนที่ผมไม่รู้จัก คือมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย แต่ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงมากกว่า ที่พักอยู่ในหอเดียวกัน รวมถึงพักอยู่ในหออื่นๆ แต่มารวมกันที่ห้องห้องนั้น หลังจากที่เข้าไปในวันนั้น พวกเราก็สนุกสนานกันครับ นั่งดื่มกินกันตั้งแต่หัวค่ำ ซึ่งเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเลยไปถึงช่วงดึก และเมื่อถึงเวลาอันสมควร รวมทั้งเครื่องดื่มหมดแล้ว เพื่อนๆก็เริ่มแยกย้ายกัน ผมก็เลยจะชวนไอ้แจ็คกลับ แต่แล้วก็ปรากฏว่า ไอ้แจ็คมันบอกกับผมครับ ว่ามันขอแป๊บหนึ่ง ให้ผมไปนอนที่ห้องอื่นก่อน เดี๋ยวมันเสร็จเมื่อไหร่ มันจะมาตามผมกลับไปเอง ถึงตอนนั้น ผมก็พอจะรู้ครับ ว่าไอ้แจ็คมันจะทำอะไร คือผมพอจะรู้อยู่ว่า ไอ้แจ็คกับเพื่อนเจ้าของห้อง มันเป็นคนที่คุยคุยกันอยู่ ผมก็เลยเดินไปนอนกับเพื่อนอีกห้องหนึ่ง และด้วยความรู้สึกเมา รวมทั้งเป็นคนนอนหลับง่าย ผมก็เลยนอนหลับไป คืนนั้นผมก็หลับไปสักพัก จนเมื่อเวลาผ่านไปพักใหญ่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่า มีคนมาเคาะห้องของเพื่อน และด้วยความตกใจ ผมก็เลยรีบลุก แล้วก็เปิดประตูห้องออกไป ป่ะ กลับกันดีกว่า พรุ่งนี้เองกับข้ามีเรียนเช้าด้วย เพื่อกลับไปจะได้นอนอีกสักแป๊บหนึ่ง ตอนเช้าจะได้ไม่ต้องรีบมาก จะได้ไปเรียนกันทัน ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หลังจากเสร็จธุระ แล้วนอนไปสักพัก ไอ้แจ็คก็เดินมาเรียกผมกลับ และด้วยความงงเงีย ผมก็เลยถามไปว่า ตอนนี้มันกี่โมงแล้ว ซึ่งไอ้แจ็คก็บอกว่า ประมาณสักตีสามครึ่งกว่าๆ คือผมก็เกาหัวเลยครับ รู้สึกอยากนอนต่อมากๆ แต่ผมก็ช่างมัน จะกลับก็กลับ แล้วผมก็เดินลงไปกับมัน แต่เมื่อลงมาถึงข้างล่าง มาสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ที่จอดทิ้งไว้ ด้วยความที่เมื่อคืนฝนตก แล้วรถถูกฝนสาด ไอ้แจ็คก็เลยสตาร์ทไม่ติด พยายามกระทืบคันสตาร์ทอยู่หลายที แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไร รถก็สตาร์ทไม่ติดขึ้นมา เวรเอ้ย รถแม่งเก่าด้วย สงสัยจะพังแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย แล้วด้วยความที่เป็นแบบนั้น บวกกับบรรยากาศที่มันเงียบ วังเวงยังบอกไม่ถูก มีแต่เสียงกบเสียงแมลง มันก็เลยกลายเป็นว่า ยิ่งสตาร์ทก็ยิ่งเสียงดัง ยิ่งสตาร์ทก็ยิ่งเกรงใจ คือมันดังก้องสะท้อนไปหมด กลัวว่าคนอื่นจะตื่น ผมกับไอ้แจ็คก็เลยมองหน้ากัน จนสุดท้ายในวันนั้น สิ่งที่ไอ้แจ็คทำก็คือว่า มันได้ชวนผมเดินกลับ เอา กูว่าเดินกลับกันเถอะ สี่ห้าโลเองมั้ง ไม่ไกลมากหรอก ไปถึงก็ส่างเมาพอดี เดี๋ยวข้าพาเดินไปออกอีกทาง มีทางลัดไปออกข้างหอ เดี๋ยวข้าพาไป มันไม่ได้ไกลมากขนาดนั้น เออ เป็นไงก็เป็นกัน ไปก็ไป จะได้กลับไปอาบน้ำ หลังจากนั้น พวกเราก็เดินกันออกมา ซึ่งมันก็ไม่น่ากลัวมากครับ ตลอดสองฝั่งก็มีไฟทาง คือถึงแม้จะห่างกันอยู่บ้าง แต่มันก็พอมองเห็น แต่ก็นั่นแหละครับ หลังจากที่เดินมาเรื่อยๆสิ่งที่น่าขนลุกก็คือว่า คือเมื่อเดินมาถึงทางลัด ที่ไอ้แจ็คมันพาเลี้ยว เพื่อจะกลับไปที่หอของพวกเรา ผมก็รู้สึกว่า บรรยากาศมันแปลก มันเป็นทางปูนเล็กๆที่รถวิ่งสวนกันได้สองคัน หรืออาจจะไม่ถึงสองคันดีแล้วสองฝั่งข้างทาง มันก็เป็นป่าทั้งหมด คือเป็นพวกต้นตะขบ ต้นไม้อะไรต่างๆ ที่ขึ้นอยู่ข้างทางทั่วไป ผมก็พยายามไม่คิดมาก แล้วก็เดินกับไอ้แจ็คมาเรื่อยๆ คือจากระยะทางทั้งหมด ผมก็คิดว่า ตั้งแต่ออกจากหอของเพื่อนมา น่าจะประมาณสัก สองถึงสาม กิโล คือน่าจะเกินครึ่งทาง แล้วอีกไม่นานก็น่าจะถึง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ คือเมื่อมาถึงจุดนั้น ไอ้แจ็คมันก็บอกว่า มันรู้สึกปวดฉี่ จะขอแวะข้างทางแป๊บหนึ่ง ผมก็เลยบอกให้มันเข้าไป แล้วหลังจากนั้น ผมก็ยืนรออยู่เงียบๆ มองนู่นมองนี่ไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่สนใจอะไร แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ผมยืนรอไปเรื่อยๆ ผมก็เริ่มรู้สึกว่า ไอ้แจ็คมันใช้เวลานานผิดปกติ คือคนปกติทั่วไป ไม่น่าจะใช้เวลานานขนาดนี้ ทำให้ในตอนนั้น ผมก็เลยหันหลังกลับไป เพื่อจะถามว่าเสร็จหรือยัง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ คือหลังจากที่ผมหันกลับไปมอง ผมก็ได้เห็นว่า บริเวณข้างต้นไม้ตรงนั้น ตรงที่ไอ้แจ็คยืนทำธุระอยู่ มันได้เหลือแต่เพียงต้นไม้เปล่าๆ คือเพื่อนที่ยืนอยู่ข้างๆ มันได้หายไปแล้ว อ้าว เฮ้ย ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คโว้ย มึงหายไปไหนของมึงวะ ในวินาทีนั้น ผมรู้สึกตกใจมาก ก็เลยพยายามตะโกนเรียกเพื่อน แต่ผมก็พบว่า หลังจากที่ผมเรียกออกไป ทุกอย่างก็กลับเงียบสนิท ไม่มีเสียงไอ้แจ็คตอบกลับมา คือเหมือนกับว่า มันได้หายไปแบบเฉยๆ แล้วในตอนนั้น ด้วยความงง ด้วยความตกใจ ผมคิดอะไรไม่ออก ก็เลยเดินตามเข้าไปหาเพื่อน คือพยายามมองหาทางเดินเข้าไป เลาะไปตามต้นไม้ต่างๆและคุณผู้ฟังครับ หลังจากนั้น หลังจากที่ผมเข้าไปไม่นาน ผมก็ได้เห็นว่า ผมเห็นไอ้แจ็ค มันกำลังวิ่งสวนกลับมา คือลักษณะเหมือนกับว่า ตอนที่มันเข้าไปข้างใน มันได้เห็นอะไรบางอย่าง แล้วมันก็ตกใจมาก จนเมื่อมันวิ่งมาถึงผม มันก็พยายามผลัก แล้วก็บอกให้ผมรีบออกไป ถึงตอนนั้น แม้ผมจะงง แต่ผมก็โล่งใจ แล้วก็รีบกึ่งวิ่งกึ่งเดินออกมา จนเมื่อมาถึงข้างนอก ไอ้แจ็คมันก็บอกว่า ให้รีบไปก่อน รีบไปจากตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ผมก็รีบเดินมากับมัน จนเมื่อเดินมาได้สักพัก น่าจะประมาณ สองถึงสามร้อย เมตร พวกเราก็หยุดคุยกัน แล้วในตอนนั้น ไอ้แจ็คมันก็บอกกับผมว่า ชิบหายแล้ว มันเจอศพ มีคนนอนตายอยู่ข้างใน และเมื่อได้ยินแบบนั้น ผมก็รู้สึกขนลุกมาก แล้วไอ้แจ็คก็บอกอีกว่า มันเห็นชัด มันเห็นชัดมากๆว่า เป็นศพคนตายแล้วแน่ๆ โดยที่คนคนนั้น ใส่กางเกงยีนขายาว ใส่รองเท้าผ้าใบ แล้วก็ใส่เสื้อยืดสีขาว นอนตายอยู่ในลักษณะนอนหงาย แล้วก็มีเลือดไหลออกมาจากปาก เมื่อได้รู้แบบนั้น ผมก็ถามไอ้แจ็คครับ ว่าจะเอาอย่างไรต่อดี ซึ่งไอ้แจ็คก็บอกว่า พวกเรารีบไปกันก่อน กลับไปถึงแล้วค่อยแจ้งตำรวจ คือก็ต้องบอกว่า ในยุคสมัยนั้น พวกเรายังไม่มีโทรศัพท์มือถือ สุดท้ายสิ่งที่ทำได้ก็คือ พวกเราได้แต่รีบเดิน เพื่อที่จะรีบกลับออกมา หลังจากนั้น พวกเราก็รีบเดินกันมา แต่ก็เกิดเรื่องที่ว่า ด้วยความที่พวกเรารีบเดิน คือเมื่อเดินมาได้อีกสักแป๊บหนึ่ง ไอ้แจ็คมันก็บอกว่า มันรู้สึกคลื่นไส้ หายใจไม่ค่อยออก มันก็เลยหยุดอาเจียนข้างทาง และหลังจากที่อาเจียนไปสักพักหนึ่ง ไอ้แจ็คมันก็บอกว่า มันรู้สึกเหนื่อย สงสัยจะดื่มเยอะเกินไป มันก็เลยหน้ามืด แล้วก็อยากจะนั่งพัก ตอนนั้นผมก็เลยบอกกับมันว่า ถ้าแบบนั้นก็พักสักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยเดินกันต่อ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ คือในขณะที่ผมกำลังจะนั่ง มันก็กลับมีเรื่องขนลุกเกิดขึ้น เมื่อผมได้ยินเสียงเหมือนกับว่า มันมีเสียงฝีเท้าคนกำลังเดินย่ำใบไม้ แล้วกำลังเดินตามมาจากป่า และเพียงเท่านั้นเลยครับ ทั้งผมกับไอ้แจ็คก็หันไปมองเป็นทางเดียวกัน ถึงตอนนั้น แม้จะได้ยินเสียง แล้วก็เป็นเสียงที่ชัดมากๆ แต่พวกเราก็ไม่เห็นอะไร แต่ผมก็ไม่ทนแล้วครับ ผมรีบดึงแขนของไอ้แจ็คทันที บอกมันว่าเดี๋ยวค่อยอ้วก ให้เอานิ้วอุดไว้ก่อน หรือเดินไปอ้วกไปก็ได้ ซึ่งไอ้แจ็คมันก็พยายามลุก แล้วก็พยายามเดินตามผมมา ผมยอมรับเลยครับ ว่าผมอยากใส่เกียร์หมา อยากจะเอามือลงไปช่วยวิ่ง แต่ผมก็ทำไม่ได้ แล้วหลังจากนั้น หลังจากที่เดินออกมาอีกสักพักหนึ่ง ไอ้แจ็คมันก็หน้าซีด แล้วมันก็บอกว่า มันไปต่อไม่ไหวแล้ว มันรู้สึกหน้ามืด แล้วจากระยะทาง น่าจะไปอีกไม่ไกล ก็น่าจะถึงหอของพวกเราแล้ว ไอ้แจ็คมันก็เลยบอกว่า ให้ผมออกไปก่อนเลย ไปถึงแล้วก็เอารถของผม ขี่มารับมันก็ได้ แล้วเดี๋ยวมันจะนั่งรออยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่ามันเดินต่อไม่ไหวแล้วจริงๆ ซึ่งในทีแรก ผมก็จะไม่ไป แล้วก็คะยั้นคะยอมันว่า ให้มันอดทนอีกหน่อย แล้วก็เดินไปด้วยกันเถอะ อีกนิดเดียวก็น่าจะถึงแล้ว แต่ไอ้แจ็คก็ยืนยันครับ ว่ามันไปไม่ไหวแล้วจริงๆ แล้วมันก็นั่งลง ก่อนที่จะบอกว่า ให้ผมรีบเดินกลับไป แล้วก็ขี่รถมารับมันด้วย ยังไงก็น่าจะเร็วกว่าทำให้ในตอนนั้น หลังจากที่ตัดสินใจอยู่สักพักหนึ่ง ผมก็คิดว่า ผมขอเวลาแค่ยี่สิบนาที ผมก็น่าจะกลับไปถึงแล้ว แล้วก็น่าจะเร็วกว่าจริงๆ ดีกว่ามานั่งจมอยู่ด้วยกันแบบนี้ทำให้หลังจากนั้น ผมก็เลยบอกให้มันนั่งรอ แล้วผมก็กึ่งวิ่งกึ่งเดิน เพื่อจะกลับไปที่หอของตัวเอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลังจากที่ผมไปได้สักพัก ก็ปรากฏว่า ผมรู้สึกเหมือนกับว่า มันกำลังมีใครสักคนกำลังพยายามตามผมมา เหมือนกับว่าตามมาจากในป่า แต่เมื่อผมมองกลับไป ผมก็มองไม่เห็นตัว แล้วสิ่งที่พีคก็คือว่า โดยปกติทั่วไป โดยสำนึกสัมปชัญญะของผีแล้ว เวลาที่คนรู้ตัว แล้วหันมองกลับไป ผีก็จะต้องหยุด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น คือเขาไม่หยุด แล้วเสียงฝีเท้าก็ไกลผมเข้ามาเรื่อยๆผมกลัวมากครับ และเมื่อหันกลับไปมองข้างหลัง ผมก็ห่างจากไอ้แจ็คพอสมควร จนผมมองไม่เห็นมัน แล้วหลังจากนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า หลังจากที่ผมกึ่งวิ่งกึ่งเดินออกมาอีก อยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงพูดขึ้นมาว่า ช่วยด้วย แล้วพอผมหันกลับไป มองกลับเข้าไปในป่าด้านซ้าย ผมก็ได้เห็นว่า มันมีคนคนหนึ่ง ใส่กางเกงยีนผ้าสีน้ำเงิน ใส่รองเท้าผ้าใบ ใส่เสื้อยืดชายเสื้อสีขาว แต่พอมองเลยชายเสื้อขึ้นมา ผมก็กลับไม่เห็นตัว คือมันเป็นเงามืดเฉยๆ มองเห็นแต่ช่วงล่างเท่านั้น ผมแทบบ้าแล้วครับ แล้วสิ่งที่เห็นอีกอย่างก็คือ บริเวณช่วงกลางตัวของเขา โดยความที่เขายืนอยู่ ปลายแขนก็เลยห้อยลงมา ผมก็เลยได้เห็นมือของเขาด้วย แล้วสิ่งที่เห็นก็คือว่า ผมเห็นเหมือนกับว่าเขาได้จับคนคนหนึ่งอยู่ คือเหมือนกับอีกคนหนึ่งนอนคว่ำ แล้วคนที่ใส่เสื้อขาวคนนั้น ก็จับคอเสื้อยกขึ้นมา แล้วก็ลากตัวคนนั้นมาด้วย แล้วหลังจากที่เห็นแบบนั้นคำสุดท้ายที่จำได้ก็คือ เขาพูดคำว่าช่วยด้วย และก็นั่นแหละครับ จากสิ่งที่เห็นทั้งหมด มันทำให้ผมวิ่ง แบบไม่คิดชีวิต จนในที่สุด ผมก็วิ่งกลับมาถึงป้อมยาม ที่อยู่ข้างๆหอของผม ผมก็เลยรีบบอกเขาว่า ผมเจอคนตาย แล้วเพื่อนของผมเมา นั่งรอผมอยู่ข้างถนน แล้วผมก็อยากจะวานให้พี่ ช่วยขี่รถไปรับเพื่อนของผมหน่อย แล้วหลังจากนั้น โดยความที่พี่รปภเขาใจดี เขาก็เลยขี่รถกลับไปดูให้ ส่วนตัวของผมก็ยืมโทรศัพท์ที่อยู่ในป้อม แล้วก็โทรแจ้งตำรวจทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไปได้ประมาณสักห้านาที ผมก็ได้เห็นว่า พี่รปภขี่รถกลับมา แล้วเขาก็ถามว่า เพื่อนของผมอยู่ตรงไหน คือเขาขี่ไปจนสุดทางอีกฝั่ง แต่ก็ไม่เห็นเพื่อนของผมเลย พี่ งั้นพี่ไปกับผมอีกรอบได้ไหม ผมขอรบกวนหน่อย เดี๋ยวผมนั่งซ้อนพี่ไปด้วย ตอนนั้นด้วยความเป็นห่วงเพื่อน ผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็เลยขอให้เขาไปอีกรอบ แล้วผมก็ใช้ไฟฉายของเขา พยายามส่องหาไปตลอดทาง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลังจากที่พี่รปภพาผมขี่รถไปเรื่อยๆ จนไปสุดทางอีกฝั่งหนึ่ง พวกเราทั้งสองคน หาไอ้แจ็คไม่เจอจริงๆ ผมงงมากครับ ก็เลยขอให้พี่เขา ช่วยขี่รถวนไปวนมา จนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่ง มันก็ได้เกิดสิ่งที่ว่า ผมได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามีคน พยายามจะเรียกชื่อของผม แต่ก็เรียกไม่ดังมาก แล้วก็เป็นการเรียกแบบสั้นๆ โดยที่เรียกเพียงครั้งเดียว และเมื่อได้ยินแบบนั้น ผมก็เลยขอให้พี่เขาจอด และทันทีที่จอด เมื่อผมมองกลับไป ผมก็ได้เห็นว่า มันเหมือนกับว่ามีคน ลักษณะเป็นคนตัวสีแดง ยืนเรียงกันอยู่สามคน โดยที่คนหนึ่ง แต่งตัวเต็มยศ มีเครื่องหัวมีสังวาล ส่วนอีกสองคน ใส่แค่โจงกระเบนสีแดง แล้วก็ถือไม้ที่มีหอกปลายแหลม ลักษณะเป็นอาวุธยาวๆ และเมื่อเห็นแบบนั้น ผมก็ช็อกตาตั้ง ไม่รู้ว่าได้เห็นอะไร แต่ก็เหมือนกับว่า พี่รปภจะพยายามตั้งสติ แล้วก็พาขี่รถออกมาเลย โดยที่เขาบอกว่า เรื่องใหญ่แล้ว เราน่าจะเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น แล้วก็อย่าหันกลับไปมอง อย่าไปพูดถึงพวกเขา แล้วก็อย่าทักอะไรทางนั้น ผมไม่รู้หรอกครับ สติผมเสียไปหมด จนเมื่อพี่รปภขี่รถกลับมาถึงป้อม ผมก็พบว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงพอดี ซึ่งในตอนนั้น เจ้าหน้าที่ก็มารถกระบะหนึ่งคัน แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคัน ผมก็เลยรีบบอกกับเขาว่า ศพอยู่ข้างในนั้น แล้วเพื่อนผมหายตัวไปด้วย เลยอยากให้ช่วยตามหาเพื่อนอีกคน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็รับปาก แต่ก็บอกกับผมว่า อยากให้ผมไปกับเขาด้วย เพื่อที่ไปชี้จุด เขาจะได้ทำงานได้รวดเร็ว ถึงตอนนั้น ผมก็เลยแยกกับพี่รปภ แล้วก็ขึ้นรถตำรวจไป จนเมื่อขับเข้าไปเรื่อยๆ เมื่อไปถึงจุดที่ไอ้แจ็คเจอศพ ก็คือจุดที่ไอ้แจ็คเคยเข้าไปฉี่ ผมก็เลยรีบบอกเขา เขาก็เลยจอดรถ แล้วก็เอาไฟเข้าไปส่องหากัน สิ่งที่เห็นในตอนนั้น ผมเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นจำนวนทั้งหมด สองถึงสาม นาย ได้ถือไฟฉายคนละกระบอก แล้วก็เดินส่องเข้าไปด้านใน จนผมได้เห็นว่า เจ้าหน้าที่เหล่านั้น ค่อยๆเดินหายเข้าไปทีละคน จนเห็นแต่แสงไฟจางๆ คือผมรู้สึกได้เลยครับ ว่าเขาน่าจะเข้าไปลึกมาก จนหายไปสักพัก เจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านใน เขาก็วอออกมา โดยที่เขาบอกว่า เขาเจอแล้ว แล้วก็มีทั้งหมดสองศพ ผมขนลุกเลยครับ คือไม่คิดเลยว่า จากที่ไอ้แจ็คเห็นแค่ศพเดียว แต่จริงๆแล้ว อาจจะมีทั้งหมดถึงสองศพ แต่คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมได้รู้ต่อจากนั้น คือเขาได้บอกว่า ศพศพหนึ่ง เป็นคนที่เขาตามหาอยู่ ส่วนอีกศพหนึ่ง เป็นคนที่เพิ่งตายใหม่ๆ แล้วก็น่าจะเป็นนักศึกษา ที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยตรงนี้ ผมงงไปหมดเลยครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่จนสักพักหนึ่ง เมื่อเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปออกมา เขาก็หยิบบัตรใบหนึ่งมาให้ผมดู แล้วเขาก็ถามว่า เจ้าของบัตรใบนี้ ใช่คนที่น้องตามหาหรือไม่ ในวินาทีนั้น ผมแทบไม่อยากเชื่อเลยครับ คือทันทีที่ผมหยิบบัตรมาดู ผมก็ตกใจจนแทบบ้า เมื่อได้เห็นว่า บัตรนักศึกษาใบนั้น มันเป็นบัตรของไอ้แจ็ค คือไอ้แจ็คตายแล้วครับ แบบที่ผมทั้งงง ทั้งไม่อยากเชื่อ แล้วก็ไม่รู้เลยว่า ไอ้แจ็คมันตายได้อย่างไร ทำให้ในตอนนั้น ด้วยความที่ยังไม่อยากเชื่อ ผมก็เลยขอเขา บอกให้พาผมเข้าไปดูหน่อย เขาก็เลยพาเดินเข้าไป และเมื่อไปถึง ผมก็ได้เห็นว่า มันเป็นเหมือนกับที่ไอ้แจ็คเคยเล่า คือคนที่ใส่กางเกงยีน ใส่เสื้อยืดสีขาว ส่วนอีกศพหนึ่ง เป็นศพที่นอนล้มพับอยู่ เหมือนกับคนคนนั้นตกใจ แล้วก็หัวใจวายอย่างเฉียบพลัน หรือเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็น แล้วศพศพนั้น มันก็คือไอ้แจ็ค เพื่อนของผมจริงๆ ผมไม่รู้เลยครับ ว่าสุดท้ายแล้ว ในเมื่อพวกเราวิ่งหนีไป แล้วก็ไปกันได้ไกลแล้ว แล้วไอ้แจ็คจะกลับมาตรงนี้ทำไม จนผ่านให้ผมคิดเลยว่า หรือว่าไอ้แจ็ค มันจะถูกผีตนนั้น ลากตัวของมันกลับมา หลังจากนั้นก็เริ่มเช้าแล้ว ทางกู้ภัยก็เข้ามาเก็บศพ ทางตำรวจก็เก็บหลักฐานกัน แล้วเขาก็บอกครับ ว่าอันที่จริง ไอ้แจ็คมันน่าจะหัวใจวาย เพราะเข้ามาเจอศพ แล้วก็เสียตั้งแต่ตอนนั้น คือน่าจะไม่ได้ออกมาตั้งแต่แรก แต่ผมก็ไม่เชื่อ เขาก็เลยบอกว่า ถ้าดูจากรอยเท้า ดูจากหลักฐานในที่เกิดเหตุ แล้วฝนก็เพิ่งตกไปเมื่อวานเย็น ก็จะเห็นได้เลยว่า มีแต่รอยเท้าตอนที่มันเข้าไป แต่ไม่มีตอนที่ออกมาเลย ในที่สุด ผมก็ต้องจำนนต่อหลักฐาน แม้จะไม่อยากเชื่อเลยว่า คนที่วิ่งออกมา แล้วก็ไปกับผมอีกตั้งไกล จนไปนั่งอ้วก ไปนั่งพูดคุยกันอยู่อีกสักพักหนึ่ง มันจะเป็นคนที่ตายไปแล้วจริงๆ แถมมิหนำซ้ำ จุดที่มันไปนั่งอ้วก ก็กลับไม่มีอ้วกอยู่จริง จนผมคิดย้อนกลับไปว่า หรือที่จริงแล้ว ที่ผมได้ยินเสียงคำว่าช่วยด้วย แล้วหันไปเห็นคนใส่กางเกงยีน กำลังหิ้วหรือลากคนคนหนึ่ง หรือว่าคนคนนั้น มันก็คือไอ้แจ็ค ที่เสียชีวิตไปแล้วเหมือนกัน เขาก็เลยพยายามลากมันออกมา เพื่อจะขอให้ช่วยทั้งเขา แล้วก็ช่วยไอ้แจ็คด้วย หลังจากวันนั้น เมื่อผมได้มาคุยกับพี่รปภ.อีกที พี่เขาก็บอกว่า ตอนที่เขาพาหนีมา ที่เห็นว่ามีคนสามคน แล้วก็เป็นคนตัวสีแดงทั้งหมด เขาคิดว่าสิ่งนั้น น่าจะเป็นสิ่งลี้ลับ สิ่งที่อยู่หลังโลกความตาย กำลังเข้ามารับวิญญาณ แต่ทว่า เขาก็อาจจะมารับเพื่อนของผมแค่คนเดียว ส่วนอีกคนหนึ่งนั้น ถ้าตามที่ตำรวจบอกก็คือว่า เป็นคนที่เขากำลังตามจับอยู่ ซึ่งอาจจะด้วยคดีอะไรบางอย่าง แล้วก็หนีมาเสียชีวิตอยู่ที่นี่ คือถ้าเป็นแบบนั้น พี่รปภ.ก็คิดว่า เขาอาจจะยังใช้กรรมไม่หมด ยังต้องรับโทษในโลกมนุษย์ เขาก็เลยติดอยู่ในป่า วนเวียนอยู่อย่างเจ็บปวด ยังไม่ถูกเอาตัวไป และก็นั่นแหละครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของผม ที่ผมเจอในเช้ามืดวันหนึ่ง จนต้องเสียเพื่อนคนหนึ่งไป แบบไม่มีวันกลับ แล้วตัวของผม ก็ยังคงจดจำทุกอย่าง แบบที่ไม่มีวันลืม